อ่าเพชรเตชินมา เอาหนูหนูมาเอามาพูดคุยมาพูดคุยอาจารย์สำราญนะอยู่ก่อนมา เพชรเตชินเมื่อสักครู่นี้จะไปหาเสี่ยโบ๊ทเหรอ เสี่ยโบ๊ทว่าไงจ๊ะ
ว่าให้ค่อยๆไต่ระดับ แต่ว่ายังไม่ถึงพี่สิงห์ดำครับ
อ๋อยังไม่ถึงเลยเหรอ
ครับ
อ๋อค่อยๆไปเรื่อยๆแล้ววันนี้เราไปชนะอีท่าไหนอ่ะ
ครับ ก็ฟันศอกเนี่ยครับ
ฟันศอกเหรอเอามันได้จังหวะยังไงจังหวะนั้นเขาก็ลุยเข้ามา
คือจังหวะแขนรวบรวบมาแขน
เออ
คือแบบ มันแบบผมก็เลยฟันเลย
ฟันเลย โอ้จังหวะที่ปล่อยออกไปเนี่ยคิดว่าคิดว่าตรงเป้าไหมพิตรงพิกัดเลยไหม
ตรงครับยังไงก็โดน อยู่ที่ว่าจะร่วงไม่ร่วงแค่นั้น
อ๋อพอเขาล่วงปุ๊บเนี่ยตอนนั้น
ก็ผมนึกว่าฟันครับผมโล่ง
ฮะ
ผมไม่เคยชนะน็อกแบบ
แบบนี้เอ้ย
คู่ต่อสู้ร่วงครับ
ที่ผ่านมานี่เคยฟันศอกใครน็อกบ้างไหม
ไม่เคยอ๋อไม่เคยครับ
ไม่เคยเลย ไม่มีน็อก
ครับ
เหมือนฝัน
วันนี้แก้ศอกมาด้วย
วันนี้แก้แก้ศอกไม่ได้เพราะคู่ต่อสู้วงในเขาไม่ธรรมดาจังหวะที่เดินยกสามนะ แล้วหายฝันหรือยังหายจากฝันหรือยัง
หายแล้ว
หายแล้วเหรอ
ครับ
โอ้เกินคาดไหมวันนี้
ก็มัน มันลูกซ้อมครับอ่าอาจารย์ยอมแก ซ้อมเทรนศอกซ้ายให้โดยเฉพาะเลยครับ
เอ้า นั่นก็แสดงว่าตามแผนใช่ไหมอาจารย์ ศอกซ้ายใช่ไหม
ครับตั้งศอกตั้งตั้งแล้วก็ค่อย
ครับ ถนัดครับ ถนัด
พอพอเขามวยสายเขา
อ๋อเขามวยซ้ายเราก็เลยศอกซ้ายเราถนัดข้างไหน
ข้างขวา
เอาข้างขวาแต่ว่าหัดฟันซ้ายมา
เขาเป็นมวยซ้ายครับมัน
อ่ะ เออลูกไหนลูกไหนโทษโทษโทษฟันขึ้นไปยังไงเอาฟันขึ้นไปยังไง
เราต้องแก้ซ้าย
ฟันแบบ ฝานไอ้ มะม่วงนี่นะ
ครับ
โอ้ยเพชรเตชินวันนี้ ความฝัน หายจากฝันแล้วแล้วมีความฝันความฝันเราเนี่ยอยู่ที่ไหนตอนนี้
คือความฝันผมก็แชมป์ครับ
แชมป์พิกัดเท่าไหร่จ๊ะ
ร้อยสิบสองครับ
ร้อยสิบสอง
แต่ว่า
รอรอรอติดตามสลากก่อน
วันวันนี้วันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่
ร้อยสิบเอ็ดครับ
ร้อยสิบเอ็ดแต่ว่าพิกัดที่ตั้งไปก็คือร้อยสิบสอง
ครับ
แล้วความฝันความฝันที่เราอยากจะไปชกญี่ปุ่นน่ะได้ไปหรือยัง
ยังครับ
เอ้ายังไม่ได้อีกเหรอ
ก็อยากไปอยากไปมากครับ
ฮะ เหรอเอาเพชรเอเชียไม่พาน้องไปอ่ะ
ก็ก็อยาก
เป็นไงบ้างบอกน้องไงเอาวันนี้
ก็ ประทับใจครับ
ฮะ
ตามแผนที่
เหรอบอกบอกน้องว่าให้สอบ โอ้ยวันนี้ตามแผน
ซ้ายเข้าไป
อ่า แล้วเรามีโปรแกรมชกเมื่อไหร่ มีโปรแกรมชกเมื่อไหร่อ่ะ
ที่สิบสามเดือนหน้าไหม
สิบหก
อ๋อสิบหก
เหรอกับใครอาร์เวส เหรอ
ยังไม่แจ้ง
เอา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 นี่นะฮะ
น่าจะเป็นต่างชาติแต่
โอ้ยนี่ซูเปอร์สตาร์ทั้งคู่เลยเอาเพชรเตชินสุดท้ายนี้เราอยากจะบอกใครขอบคุณใครบ้างเอาบอกได้เลยหนู
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี บางแสนไฟท์คลับที่มาเชียร์ขอบคุณ
อ่า ถามเรื่องอาชีพเลย
บอสเบลขอบคุณอาจารย์เทรนเนอร์แม่ครัวคนขับรถ
อ่า อ่า
ครอบครัวบางแสนไฟท์คลับทุกคนที่ผลักดันผมก็ขอบคุณมากวันนี้ผมทำได้ครับ
อ่า อ่า
เมื่อกี้เสี่ยโบ๊ทให้อัดฉีดไหม
ยังยังยังไม่เห็น
ยังไม่ให้เหรอ
อ๋อแต่ว่า
หรือว่าให้แค่คนเดียว
ยังไม่ได้เลย
อ๋อก็ได้ก็ได้
อ๋อเหรอเพราะว่าเวลาชกแต่ละทีนี่เสี่ยโบ๊ทต้องให้สองหมื่น แต่ว่าบัลลังก์เพชรได้เพชรเตชินไม่ได้ น้อยใจไหม
บัลลังก์เพชรได้ครับ
บัลลังก์เพชรได้
ไม่ไม่ไม่
แล้ว ไม่น้อยใจ หรือว่าเขาให้เป็นค่าย
แต่ว่า
เขาเขาอาจจะจะให้ทีหลังก็ได้
อ๋อได้เหรอ
อ๋อ เฮ้ยแต่ว่าเราก็ได้เออสองหมื่นห้าค้ำอยู่ไม่ใช่เหรอ
ครับ
ใช่ไหมใช้จากไฟทีวีก็คือเราเราได้ตรงนี้แล้วอ่าตรงนี้แล้วแต่ว่าบัลลังก์เพชรเนี่ยเขาไม่ได้ตรงนี้ เขาก็เลยได้ตรงนั้นเอาละครับจนหยวนกันไป เอาสุดท้ายนี้เอาบอกใครอยากจะบอกใครอะไรไงบอกให้เลยหนู บอกยังบอกบอกเลยเหรอเอาเมื่อกี้บอกเลยเหรอเอาเราก็จำไม่ได้เอาถามถามถามเรื่องผ้าหน่อยมันมาไงมาไงอ่ะเห็นเห็นฮะ
ของตา ตาให้ตอนเด็ก
ของตาให้จากเด็กเลยเหรอผ้าของหลวงตาเอ่อตา
ของของตา
ของตาตาอยู่ไหมตรงนี้
อยู่
ตาก็อยู่แต่ตาให้เป็น เป็นสิริมงคลนะใน